ที่ผมสงสัยก็คือว่าทำไม เขาจึงอยากจัดการเศรษฐาทวีสิน และผมก็ต้องขอบคุณนะครับ เพราะเรื่องนี้มันต้องแฉ เพราะมันเป็นเรื่องของการเลี่ยงภาษีโกงภาษี สมคบกันปล้นประเทศแบบหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมยกขึ้นมา พูดคุยกับทุกท่านวันนี้นี่ ผมมีข้อมูลลับข้อมูลหนึ่ง แล้ว จับมาเชื่อมโยง ติดตามแกะรอย ว่าไอ้โม่งคนที่ดำเนินการจัดการคุณเศรษฐาทวีสินตอนนี้นี่ มันเป็นใครกันแน่ ที่มีการโปรปกันด้ากัน เอารูปพี่ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ที่นั่งถ่ายรูปตอนวันประชุมเปิดตัวพลเอกประยุทธ์ เอามาบอกว่าพล เอกประยุทธ์คือผู้อยู่เบื้องหลังชูวิทย์ บอกว่าพี่ชูวิทย์ทำทั้งหมดเพื่อช่วยลุง นี่คือการ ทำ I.O. แบบตอแหลนะครับ ไม่จริง เพราะพอติดตามข้อมูลข่าวสารไป ซึ่งเป็นคนละกรณี กับการกระทำความผิด การกระทำความผิดของ กรณีการโอนที่ดิน12วัน12คนโฉนดใบเดียวนั่นมันผิดอยู่แล้ว และผมก็ดีใจที่คุณชูวิทย์เนี่ยพี่ชูเนี่ย เฮียชูเนี่ยเอาเรื่องนี้มาเปิด ก็คนมันชั่วมันต้องมาแฉสิครับ เรื่องการปล้นบริษัทเรื่องการโกงผู้ถือหุ้น episode 2 episode 3ก็จะตามมา แต่ที่ตามนะครับตามร่องรอยไปกลับไปเจอว่า มีอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งชื่อเล่นว่าโต้ง อดีตรัฐมนตรีโต้งได้รับความไว้วางใจจากอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นกลุ่มวงใน และอดีตรัฐมนตรีชื่อโต้งคนนี้นี่ มีนายทุนคนสำคัญที่เชี่ยวชาญในวงการตลาดหุ้นมีเพื่อนมีกองหนุนว่างั้นเถอะ นายทุนคนนี้มีฉายาในวงการว่าเบ้ง ปิดตัวเงียบนะครับ บางคนก็ ชื่อเล่นจริงๆคือชื่อเบ้ง แต่เขาก็ ยกย่องหน่อยเพราะว่ารวย ทำดีลใหญ่ บางครั้งซื้อที่ดิน 8,000 ล้าน 9,000 ล้านเนี่ยเขาจึงยก ให้ จากเบ้งธรรมดากลายเป็นโขงเบ้ง นัก คิด กุนซือใหญ่ ในนวนิยายเรื่องสามก๊กซึ่ง รับใช้เล่าปี่โขงเบ้ง จากเบ้งธรรมดาก็กลายเป็นโขงเบ้ง นายเบ้งกับนายโต้งเนี่ย บัดดี้กัน นายเบ้งนี่ เชี่ยวชาญ เรื่องหุ้นเชี่ยวชาญเรื่องที่ดินมีข้อมูล รู้หมดว่าใครซิกแซกอย่างไรใครทำอย่างไรใครแบบไหนอย่างไร รู้หมด นายเบ้งก็เป็นศักดิ์ มีศักดิ์นะครับเป็นพี่เขยของเสี่ยนิด ท่านทั้งหลายครับ ท่านก็ไปเชื่อมโยง จิ๊กซอว์ตัวนี้ นายเบ้งเนี่ย แต่ก่อนเคยเป็นเจ้าของ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ลงท้ายชื่อบริษัทว่าปาร์ค ไอ้คำก่อนก็ไปหาเอาผมเคยโพสต์ในทวิตเตอร์ไปแล้ว ท่านทั้งหลายลองไปค้นดูในทวิตเตอร์ว่าชื่อจริงว่าอะไร นามสกุลอะไร ไอ้ข้อมูล ที่ออกมา จาก เบ้ง มันไปเข้าหู บัดดี้ บัดดี้ก็คืออดีตรัฐมนตรีชื่อโต้ง อดีตรัฐมนตรีชื่อโต้งเนี่ย ก็ส่งข้อมูลต่อไปให้กับผู้บงการ ผู้บงการก็สั่งมาที่เจ้าสัว เจ้าสัวก็ให้ฝ่ายกฎหมาย เพราะเจ้าสัวรวยเนี่ยครับ ผู้พิพากษาที่เกษียณอายุไปไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ตรงนี้อยู่กับเจ้าสัวนู่นนะครับเกษียณอายุแล้วเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย30 กว่าคนเนี่ย ศึกษาเรื่องนี้ เสร็จรู้ว่า กระบวนการ การซื้อที่ดินแปลงนี้ ผิดอย่างไร โกงอย่างไร และแปลงที่ฉาวโฉ่ที่สุดแปลงที่แพงที่สุดในประเทศไทยนี่ โกงอย่างไรหลบเลี่ยงภาษีอย่างไรสมรู้ร่วมคิดสมคบคิดกันกระทำผิดกฎหมายสรรพากรอย่างไร เรียงข้อมูลเป็นตับ ไล่มา หลังจากนั้น เจ้าสัวคนนี้ ก็เป็นเจ้าสัวที่เข้าได้ทุกฝ่าย ไปหาอดีตนายกก็ได้ ไปหานายพลดอ อดีตผู้บัญชาการ ก็ได้ ได้ทุกฝั่ง ข้อมูลจึงไปตกอยู่กับนายพลดอ นายพลดอก็ส่งต่อ ใครล่ะครับที่ยึดถือความถูกต้อง ของชาติบ้านเมืองไม่เห็นแก่ประโยชน์ พูดง่ายๆคือเคลียร์ไม่ได้ ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก อีกาสีดำก็ต้องเป็นสีดำไม่ใช่อีกาสีดำและบอกว่าอีกาตัวนี้สีขาว ท่านทั้งหลายครับ ข้อมูลนี้นี่มาตก อยู่กับ นักแฉแห่งชาตินานแล้วนะ เพราะผู้บงการที่ได้ประโยชน์สูงสุดเขาต้องการจะสกัด ไม่ให้เศรษฐาทวีสินเนี่ย จับพลัดจับผลูได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะมันจะทำให้เรื่องราวทั้งหมดที่เขากำลังเดินไปเนี่ยมันสะดุด ท่านทั้งหลายก็สงสัยว่า เจ้าสัวคนนี้มันใช่เจ้าสัวคนเดียวที่อยู่เบื้องหลังในการจัดการคุณพิธาไหม ดูจากท่าเดิน ดูจาก เดินออกประตูไปเห็นหลังไวๆนี่ผมว่า มันคนเดียวกัน คนเดียวกันกับคนที่จัดการคุณพิธาเรื่องหุ้นไอทีวีเลยไอ้เจ้าสัวคนนี้ ก็พรรคก้าวไกลนี่จะไปรื้อหม้อข้าวเขาไง <laughs> เขาก็จัดการเนี่ย แต่สมควรรื้อไหมครับก็สมควรนี่ครับเพราะพรรคก้าวไกลต้องรื้อหม้อข้าวหม้อนี้ให้ได้ เพราะหม้อข้าวหม้อนี้มันคือหม้อข้าวที่สูบเลือดสูบเนื้อ มาจากพี่น้องประชาชน กัดกินพี่น้องประชาชนจนผอมเหลือแต่กระดูกแล้วเนี่ยไอ้หม้อข้าวหม้อนี้มันต้องพังทลายมันต้องทุบทำลายหม้อข้าวหม้อนี้ให้ได้ ไอ้เจ้าสัวคนนี้ก็คือหนึ่ง ในคนประสานงานให้เกิดดีลลับที่ลังกาวี ท่านทั้งหลายครับ ดีลลับลังกาวีอดีตนายกรัฐมนตรีมาจากฮ่องกงมาลงสิงคโปร์นั่งเครื่องบินมาที่ลังกาวี อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปจากดอนเมือง แล้วก็ไปพบปะพูดคุยตกลงบางสิ่งบางอย่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับบ้านแบบเท่ๆไม่ติดคุก คนที่อยู่ในที่ประชุมก็คือเจ้าสัวคนนั้นแหละครับ ท่านทั้งหลายครับ แต่ไอ้ดิวลังกาวีนะมันก็ล้มไปแล้ว จบไปแล้ว แต่ ที่ผมสงสัยก็คือว่าทำไม เขาจึงอยากจัดการเศรษฐาทวีสิน เรื่องอย่างนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่คนในวงการถ้าไม่ใช่คนวงใน จะเอาข้อมูลนี้ออกมาได้อย่างไรครับ เพราะเป็นข้อมูลสำคัญ ดังนั้นต้องเป็นคนอยู่ในวงการอยู่ในวงใน รู้ข้อมูลปุ๊บ จัดการปั๊บ เอามาทำลายปั๊บ ได้ผลวันนี้ก็ปิดประตูตายสำหรับเศรษฐาทวีสินนะครับ ไม่โยนผ้าขาว พรรคเพื่อไทยก็ต้องแถลง ยอม ไม่ส่ง เพราะส่งไปมีแต่ตายมันจะลามไปถึงบริษัทมันจะโอ้โห ติดคุกระนาวเนี่ยมันไม่ใช่ เคสนี้เคสเดียวซะเมื่อไหร่ และจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นก็คืออดีตรัฐมนตรีชื่อโต้งเนี่ยนะครับ เอาข้อมูลมา ให้นายใหญ่นายใหญ่สั่งเจ้าสัวเจ้าสัวรวมข้อมูลออกมา ฝ่ายกฎหมายของเจ้าสัวจัดการให้ส่งต่อให้นายพลดอ นายพลดอส่งต่อมาที่จอมแฉ เห็นไหมครับ เป็นขบวนการอย่างนี้ และผมก็ต้องขอบคุณนะครับเพราะเรื่องนี้มันต้องแฉ เพราะมันเป็นเรื่องของการเลี่ยงภาษีโกงภาษีสมคบกันปล้นประเทศแบบหนึ่ง นี่อันคาโปเจ้าพ่อ จากชิคาโก เป็นเจ้าพ่อมาเฟียใหญ่ หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชญากรรมยังไงก็ไม่ได้สุดท้ายเอาละ จับอันคาโปมาเฟียใหญ่เจ้าพ่อใหญ่ของสหรัฐอเมริกาในข้อหาเลี่ยงภาษีนี่ มันเป็นเรื่องที่ สำคัญเพราะถือว่าเป็นการปล้นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ท่านทั้งหลายครับ ไอ้เรื่องวิธีการอย่างนี้นี่ มันมีมานานแล้ว ไอ้ใช้ความลับใช้ข้อมูลลับในการจัดการแบล็กเมล์ทางการเมืองในการจัดการคู่แข่งทางการเมือง